อุณหภูมิก่อนเข้างานนะคะ รวมถึงหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะฉีดพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ประกอบการปัญหาธุรกิจต่างๆนะคะวันนี้สามารถที่จะมาร่วมพูด ใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ท่านเลขานุการรัฐมนตรีนายเอกสิทธิ์คุณานันทกุลท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงนายทศพลเพ็งส้มท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงนายเนวินช่อชัยทิพย์ท่านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรคณะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาคณะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสท่านสมาคณะผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน คณะผู้บริหารดิจิทัลสตาร์ทอัพแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะและรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะดิฉันปุญญาภาปิ่นทองพันธ์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินงานในวันนี้ค่ะ และช่วงนี้นะคะต้องขออนุญาตต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานแถลงข่าวและพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม Economy Showcase ในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ และในเบื้องต้นนะคะดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ให้การสนับสนุนด้วยการนำกิจกรรมดีๆเช่นนี้มาสู่พื้นที่จังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ และนอกจากนี้แล้วค่ะกิจกรรมนี้เนี่ยก็ยังได้รับเกียรตินะคะรวมไปถึงได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและภาคเอกชนนะคะซึ่งได้ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนการดำเนินกิจกรรมนี้เป็นอย่างดีค่ะ รวมพร้อมกับระบบนะคะพร้อมให้บริการทั้งร้านค้าร้านอาหารภาคธุรกิจที่ต้องการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อปรับเปลี่ยนร้านค่ะให้เข้าสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลนั่นเองนะคะ ตลอดจนวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติค่ะรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ได้สละเวลามาร่วมสร้างการรับรู้สาระประโยชน์ต่างๆเพื่อที่จะนำไปเผยแพร่สู่สาธารณชนต่อไปนั่นเองค่ะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อขับเคลื่อนเมืองเศรษฐกิจอัจฉริยะต้นแบบ Smart Economy Showcase ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะช่วงนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตนำทุกท่านนะคะได้รับชม VTR โครงการไปพร้อมกันค่ะพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ
และการใช้บริการเปลี่ยนไปอยู่บนตลาดออนไลน์
ซึ่งวันนี้ผมได้มอบนโยบายให้สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับนำความรู้ทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลหรือนวัตกรรมใหม่ๆ ไปแนะนำให้พ่อค้าแม่ค้าประชาชน ที่อยากจะปรับปรุงกระบวนการทำงานการประกอบอาชีพให้ทันสมัยให้แข่งขันได้ ซึ่งโครงการนี้เรียกว่า Smart Economy Showcase ครับ
ประธานในพิธีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ ท่านผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ท่าน เลขาธิการสปต.ท่านคณะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งจังหวัดสงขลายะลา นราธิวาส ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายก เทศมนตรีนคร คณะผู้บริหารดิจิทัลสตาร์ทอัพ ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ผมนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามีความยินดี ที่ได้ให้การต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล รวมทั้งคณะผู้บริหารดิจิทัลสตาร์ทอัพ ในโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้กรุณาเดินทาง มาเพื่อเป็นประธานในงานแถลงข่าวและพิธีเปิด กิจกรรมส่งเสริมประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อขับเคลื่อนเมืองเศรษฐกิจอัจฉริยะต้นแบบ Smart Economy Showcase ในพื้นที่จังหวัด สงขลาในวันนี้ครับ ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการแสวงหาเครื่องมือเพื่อเพิ่มช่องทางให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ ให้สามารถยืนหยัดและดำเนินธุรกิจต่อไปได้โดยภาพรวม จังหวัดสงขลามีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับใต้รองจากจังหวัดภูเก็ต แต่ในปัจจุบัน ที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งของจังหวัดสงขลาที่มีพื้นฐานเศรษฐกิจสำคัญของภาคใต้ และการค้าขายแลกเปลี่ยนกับประเทศเพื่อนบ้านมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ซึ่งเมื่อได้ติดตามรายละเอียดการดำเนินกิจกรรมร่วมกับสำนักงานส่งเสริมดิจิทัล หรือดีป้าแล้วทำให้ได้เห็นภาพที่ชัดเจนและเล็งประโยชน์ว่า กิจกรรมการส่งดิจิทัล เพื่อขับเคลื่อนเมือง เศรษฐกิจอัจฉริยะต้นแบบ Smart Community Showcase ในพื้นที่จังหวัดสงขลานั้น จะสร้างประโยชน์และความแตกต่างให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ได้โดย ประการสำคัญประการที่ 1 เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล ที่ดีป้านำมาส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดสงขลานั้น ใช้งานนั้นเป็นการคิดค้นและพัฒนาโดยกลุ่มผู้ประกอบการดิจิทัลสตาร์ทอัพของคนไทย ซึ่งถือเป็นการสนับสนุนกิจกรรมของคนไทยด้วยกัน ประการที่ 2 มีข้อมูลในทางธุรกิจที่เพื่อให้กับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นรายย่อยรายกลางและขนาดใหญ่ได้เลือกใช้เป็นนวัตกรรม ในการลดต้นทุนได้อีกทางหนึ่ง ประการที่ 3 ทุกฝ่ายต้องปรับตัวเพื่อใช้เทคโนโลยี ที่มีในปัจจุบันให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่การเข้าถึงเทคโนโลยีหรือความรู้ความเข้าใจที่จะก้าวข้ามความกังวลของผู้ประกอบการยังคงมีอยู่ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวได้จัดให้ทีมงานลงไปพบปะแนะนำเทคโนโลยีอย่างใกล้ชิดกับพี่น้องผู้ประกอบการในพื้นที่ ที่ประกอบธุรกิจสำคัญของสงขลาในหลายจุด โดยใช้เข้าร่วมทำงานอย่างมีความมั่นใจปลอดภัยและไม่แออัด ในนามของจังหวัดสงขลามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้การต้อนรับ ท่านรัฐมนตรีและคณะภายใต้การนำของดีป้าสู่จังหวัดสงขลาและการประชาสัมพันธ์เชิญชวนกลุ่มผู้ประกอบการ ได้ทราบข่าวผ่านทุกช่องทาง โดยเชื่อว่าจะเป็นหนทางหนึ่ง ที่จะส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการ ในการดำเนินธุรกิจ รวมทั้งขอเชิญชวนผู้ประกอบการทุกระดับ ได้ใช้โอกาสนี้เพิ่มพูนความรู้ของตนเองและธุรกิจ และขอขอบพระคุณกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่ได้มอบหมายให้สำนักงาน ส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนำกิจกรรมอันเป็นประโยชน์เช่นนี้มาสู่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาขอกราบขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับท่านเลขาธิการสบตนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งจังหวัดสงขลายะลาและนราธิวาสนะครับแขกท่านสื่อมวลชนผู้บริหาร แล้วก็ท่าน ที่เป็นผู้ประกอบการสตาร์ทอัพแล้วก็ SME นะครับก่อนอื่นในนามของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนวัตถุประสงค์ของงานในการจัดงานครั้งนี้นะครับ นโยบายของท่านรัฐมนตรีได้มอบหมายให้เราขับเคลื่อนตามข้อสั่งการของท่าน ภายใต้ของ Smart City เนี่ยประกอบไปด้วยหลายๆองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจดีขึ้นในทุกระดับนะครับการขับเคลื่อนในเรื่องของการเตรียมพร้อมด้านสิ่งแวดล้อมพลังงานประชาชนหรือแม้แต่การบริการของภาครัฐนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นเกิดความตระหนักแล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะท่านรัฐมนตรีเลยมอบข้อสั่งการว่าทำอย่างไรก็ได้ให้คนในพื้นที่ชุมชนสังคมท้องถิ่นนั้นสามารถที่จะมีอาชีพดีขึ้น
สวัสดีครับ เสียงออกไหมเนี่ยออกฮะ ก็กลับเป็นท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลานะครับ ท่านเอกท่านผอ.สอบต.นะ ท่านผอ.ดีป้านะครับ แล้วก็ท่านสสทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานวันนี้ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นต้อง ขอ แสดงความรู้สึกหน่อยนะครับ ว่าวันนี้ก็ดีใจนะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ ที่มาเปิดมา ที่สงขลาที่หาดใหญ่นะแล้วเป็นงานสำคัญของกระทรวงดิจิทัลนะครับ ที่เราได้มีโอกาสมาขับเคลื่อนนโยบายของดิจิทัลให้ มีความเจริญเติบโตในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ซึ่งต้องเรียนว่าเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านจะขับเคลื่อนเรื่องดิจิทัลมาตลอดนะครับ ถ้าเราจำได้ตั้งแต่เป็น หลายปีที่ผ่านมาสิ่งแรกที่เกิดขึ้นที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตคนไทยเนี่ยที่เราชินจนเราลืมไปแล้วก็คือเรื่องของพร้อมเพย์ การจ่ายเงินออนไลน์ internet banking เกิดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะครับ และเปลี่ยนชีวิตของคนไทยเลยนะครับ ในการ จ่ายเงินโอนเงิน การซื้อของการทำธุรกิจวันนี้เราออกไปซื้อของไม่ได้ ออกไปทำงานไม่ได้ แต่เราสามารถจ่ายเงินได้โดยไม่มีปัญหาทำให้ธุรกิจต่างๆเดินหน้าไปได้ เพราะ รัฐบาลได้วางรากฐานเรื่อง internet banking ครับเรื่องอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์นะครับ fiber optic ผมว่าเชื่อว่าวันนี้ ทุกหมู่บ้าน ทุกชุมชนนะว่าในสงขลาเนี่ยผมว่าสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้แน่นอนนะครับ ผมว่าคงไม่มีที่ไหนที่ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ หรืออย่างน้อยก็มี มือถือนะครับ ซึ่งใช้ สมาร์ทโฟนในการเชื่อมต่อข้อมูลอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ซึ่งล่าสุดนี้ก็สำรวจมาแล้วว่าคนไทยเนี่ย ไม่น้อยกว่า 80% นะฮะสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ซึ่งถือว่าเป็น อื่นในโลก ไม่ต้องพูดถึงเรื่อง speed เรื่องความเร็วนะฮะเราก็เป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานนี่ผมคิดว่าวันนี้คนไทยเราคุ้นเคยกับ การใช้อินเทอร์เน็ตมากนะครับ เรามีการสำรวจพบว่าล่าสุดเนี่ย คนไทยเนี่ยมีการซื้อของออนไลน์เนี่ย ประมาณอันดับ3ของโลกนะฮะเป็นสัดส่วนเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรนะครับ เรื่อง internet banking นี่อันดับหนึ่งของโลกที่มีการใช้จ่ายเงินผ่าน ระบบอินเทอร์เน็ตผมเข้าใจรับโอนเงินเนี่ยผ่านอินเทอร์เน็ตกันทุกคนนะฮะที่นั่งในห้องนี้นะครับไม่มีใครไม่รู้จักครับผม แต่ที่สำคัญครับวันนี้ที่กระทรวงดิจิทัลแล้วก็ดีป้าเราต้องการขับเคลื่อนต่อไปคือเราจะทำยังไงให้เศรษฐกิจดิจิทัลในประเทศของเราเนี่ย เจริญเติบโต มากกว่านี้นะครับ วันนี้คนไทยคุ้นชินแล้วโครงสร้างพื้นฐานเราพร้อมแล้ว แต่สิ่งที่ทำคือต้องทำให้ เศรษฐกิจดิจิตอลหรือว่าที่เราเรียกว่า ดิจิตอล GDP นะฮะ ขยายตัวมากกว่านี้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 17% ของ GDP แล้วนะที่เป็นดิจิตอลเนี่ย 30% ให้ได้นะครับเพราะการที่เราจะก้าวข้ามกับดักความยากจนทำให้ประเทศเรามีรายได้ดีขึ้นเนี่ย เราพึ่งพาการเกษตรไม่ได้ พึ่งพาภาคอุตสาหกรรมไม่ได้ครับเพราะเราทำมาหลายปีแล้วรู้แล้วว่า GDP ประเทศหรือเศรษฐกิจของประเทศมันไม่ได้สร้างรายได้อย่างก้าวกระโดด รายได้จะก้าวกระโดดดีขึ้นได้เนี่ย ต้องไปที่เศรษฐกิจดิจิตอลคือเอาเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ เหมือนประเทศจีนเดือนละกี่ร้อยกี่พันไม่รู้แต่ท่านอย่าลืมว่าสิ่งที่ท่านได้คือ ยอดขายที่มากขึ้นและประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องอื่นนะครับและทำให้ธุรกิจมีกำไรมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องพยายามส่งเสริมผลักดันให้ แพลตฟอร์มดิจิตอลหรือ service ดิจิตอลต่างๆไปให้ถึงมือพี่น้องประชาชนถึงมือผู้ประกอบการในต่างจังหวัด แล้วผมหวังว่าทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะผมเชื่อว่าสส ทุกคนนะฮะ ผมไม่ต้องอ่านชื่อกันนะท่านศาสตราบิลลา แต่วันที่อรุณก็มานะฮะพี่พยมนะฮะพี่วันชัยนะฮะพี่สุรินทร์นะหรือแม้แต่ท่านนายกนะฮะนายกเทศบาลนครหาดใหญ่ ท่านก็เข้าใจอยู่แล้วว่าประชาชนในวันนี้เศรษฐกิจในอนาคตครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมในงานวันนี้แล้วก็หวังว่าโครงการของเราจะประสบความสำเร็จนะครับและความร่วมมือจากทั้งทุกภาคส่วนทั้งเอกชนและก็หน่วยงานรัฐนะครับในการส่งเสริมให้ เทคโนโลยีดิจิตอลนะครับจะเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยเราต่อไปในอนาคตให้ประสบความสำเร็จให้ได้ครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงดีสมเกียรติสุขประยูร และท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงนะคะนายเนวินช่อชัยทิพย์ค่ะและตอนนี้นะคะเมื่อทุกท่านเป็นเกียรติบนเวทีเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อส่งสัญญาณให้ท่านประธานในพิธีค่ะได้สัมผัสนะคะสัญลักษณ์รูปมือบนหน้าเราในวันนี้ค่ะและตอนนี้นะคะเชื่อได้ว่าทุกท่านพร้อมแล้วร่วมนับถอยหลังให้สัญญาณไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจาก 5 4 3 2 1 เชิญค่ะ เสียงปรบมือด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกท่านเก็บรอยยิ้มที่ใบหน้านะคะส่งออกทางสายตาค่ะ
ขออนุญาตมองกล้องนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตมองกล้องตรงกลางนะครับ 1 2 3ขอกล้องด้านหน้าอีกรอบนะครับ
นี่นะคะ ขออนุญาตนะคะช่างภาพบันทึกภาพนะคะเพื่อความสวยงามเหมาะสมนะคะทุกท่านสามารถ
ขออนุญาตนะครับ กล้องนะครับ 1 2 3
Digital Startup นะคะวันนี้กว่า 30 รายนะคะที่พร้อมที่จะนำเทคโนโลยีนะคะมาให้สำหรับผู้ประกอบการทุกท่านที่สนใจนะคะนำไปพัฒนาธุรกิจของทุกท่านกันด้วยนะคะช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มองไปที่กล้องให้เกิด
2 3
งานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะเป็นประโยชน์ต่อนะคะพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเรามันต้องคือมันต้องยืนรอใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้เรียก
แล้วเดี๋ยวคืออย่าง มาเลเซียเปิดเนี่ยครับผมว่าต้องมีอะไรบางอย่าง
เพราะถ้าไปยืนรอคิวมันก็ติดโควิดไงถ้าต้องให้แบบ
ใช่ครับ
ยืนห่างกันแล้วก็ถึงคิวใครอันนี้เขาจะเรียกมา
ใช่แล้วก็
เรียกใช่ไหมเรียกด้วยอะไรเรียกด้วยระบบใช่ไหม
คือจริงๆ